สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนกันแล้วกันครับ พบเจอกันอีกเช่นเคยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้จัดการโจ๊กขายบ้านเด้อครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมพาพี่น้องมาเบิงบ้านครับผมบ้านทาวน์โฮมสองชั้น สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำครับผมชื่อหมู่บ้านเดอะมิกนะครับเดอะมิกมาบยางพรเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ครับผมเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หก แปด ศูนย์ ครับมาครับมาครับมาซื้อบ้านนำกันครับพี่น้องครับเขามาเบิ่งบรรยากาศข้างในครับว่าเป็นจังไดครับในเฮาเก็บสีเก็บรายละเอียดให้ใหม่ครับอันนี้เป็นห้องน้ำเด้อครับพี่น้องครับห้องน้ำสั้นข้างล่างนะครับผมจะเป็นแบบนี้เลยครับสุขภัณฑ์เท่ากับเปลี่ยนให้ใหม่ครับเก็บรายละเอียดให้ใหม่เรียบร้อยครับพี่น้องครับอันนี้จะเป็นซิงค์เคาน์เตอร์ที่อยู่ข้างในตัวบ้านเด้อครับพี่น้องครับอันนี้ก็จะเป็นห้องข้างนอกนะครับที่เฮาต่อเติมไว้ให้เรียบร้อยนะครับพี่น้องครับบ้านมือสองรีโนเวทหิ้วกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลยบ่ต้องต่อเติมอีหยังแล้วครับพี่น้องครับต่อเติมไว้ให้เรียบร้อยครับผมหน้าบ้านหลังบ้านเฮาต่อเติมไว้ให้เรียบร้อยครับผมอันนี้จะเป็นชั้นสองนะครับผมชั้นสองก็จะมีสามห้องนอนนะครับผมมาที่แรกเลยครับนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นห้องที่อยู่ข้างบนนะครับข้างบนก็กว้างๆใหญ่ๆแบบนี้แหละครับพี่น้องครับอันนี้จะเป็นอีกห้องนึงนะครับที่อยู่ห้องข้างบนนะครับผมออกมาข้างนอกนะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำเฮาก็เปลี่ยนสุขภัณฑ์นะครับเก็บรายละเอียดให้ใหม่ครับผมยกกับบานใหญ่ๆครับเฮาก็เปลี่ยนสุขภัณฑ์เก็บยาแนวให้เรียบร้อยนะครับผมน้ำก็ใหญ่ๆครับแบ่งโซนเปียกโซนแห้งให้เรียบร้อยครับผมนี่ก็จะเป็นห้องข้างหน้านะครับห้อง master bedroom นะครับผมที่ใหญ่นะครับที่อยู่ข้างบนบ้านนะครับเบิ่งวิวข้างนอกครับว่าเป็นจังไดครับพี่น้องครับนี่ครับวิวข้างนอกก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับทาวน์โฮมสองชั้นสามห้องนอนสองห้องน้ำหมู่บ้านเดอะมิกเด้อพี่น้องเด้อท่านใดสนใจติดต่อสอบถามโทร ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หก แปด ศูนย์ ครับพี่น้องท่านใดที่เฮ็ดงานอยู่อีสเทิร์นซีบอร์ดสยามอีสเทิร์นอมตะซิตี้นะครับผมตอบโจทย์มากเลยนะครับผมเพราะว่าบ้านหมู่บ้านนี้ใกล้นะครับเดินทางสะดวกสบายนะครับมีรถรับส่งผ่านทุกสายนะครับผมโรงเรียนโรงพยาบาลมีครบนะครับผมใกล้สถานที่ราชการนะครับก็จะเป็นอบตมาบยางพรนะครับผมที่ว่าการอำเภอปลวกแดงครับสรรพสินค้าก็ใกล้ครับพี่น้องครับบ่ว่าจะเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นแมคโครโลตัสนะครับผมพี่น้องท่านใดนะครับมีหนี้นะครับเข้ารับปิดหนี้ให้นะครับหนี้ดีหนี้เสียรับปิดหมดเด้อพี่น้องเด้อครับผม